ตำนานความชั่วร้ายของเจ้าขุน ในเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งถูกปกคลุมด้วยหมอกหนามีตำนานเล่าขานถึงเจ้าขุนที่เคยเป็นบุคคลที่มีอำนาจและทรัพย์สินมากมาย แต่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและความรุนแรง เจ้าขุนมีชื่อว่าเฉินหลงเขาเป็นเจ้าของอาณาจักรขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความร่ำรวยแต่ก็เป็นคนที่โหดเหี้ยม และไร้ความเมตตาเขามัก ใช้ความโหดร้าย และการทำมารในการควบคุมผู้คนในอาณาจักรของเขาการกระทำอันโหดเหี้ยมของเขาได้สร้างความเกลียดชัง และความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน วันหนึ่งเฉินหลงได้ทำการลงโทษพวกเขาที่ต่อต้านเขา โดยการทำมารและฆ่าพวกเขาอย่างโหดร้ายผู้คนในหมู่บ้าน เริ่มพูดถึงคำสาปที่อาจจะตามหลอกหลอนเขาในวันข้างหน้า แต่เฉินหลงไม่สนใจและยังคงทำกรรมที่ชั่วร้ายต่อไป เวลาผ่านไปเจ้าขุนเริ่มรู้สึกถึงความไม่สงบในชีวิตของเขาฝันร้ายที่เขามักฝันเห็นวิญญาณของผู้คนที่เขาเคยทำร้าย เริ่มรบกวนจิตใจของเขาความรู้สึกผิด และความหวาดกลัวเริ่มเข้ามาครอบงำชีวิตของเขา คืนหนึ่งขณะที่เฉินหลงนอนอยู่ในห้องเขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ และเห็นเงาของวิญญาณผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ที่มุมห้อง วิญญาณนั้นมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ วิญญาณพูดขึ้นด้วยเสียงที่เศร้าโศกว่า เจ้าจะต้องได้รับการลงโทษสำหรับกรรม ที่เจ้าทำกับชีวิตของเรา เจ้าจะต้องชดใช้ความผิดที่เจ้าก่อไว้ เฉินหลงตกใจและพยายามหนีจากวิญญาณนั้นแต่ทุกที่ที่เขาพยายามหลบหนีไปเขาก็พบว่าโลกของเขากลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณที่เขาเคยทำร้าย เขาเห็นวิญญาณเหล่านั้นกำลังตามหลอกหลอนเขา และทำให้เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวด และความทุกข์ที่เขาเคยทำให้คนอื่นรู้สึก เมื่อความทรมานถึงจุดสุดท้ายเฉินหลงรู้สึกถึงความหวังที่ไม่มีวันกลับมาและความรู้สึกผิดที่เขาต้องรับผล จากการกระทำของตนเองเขาตัดสินใจที่จะทำพิธีขออโหสิกรรม เพื่อบรรเทาความผิดของเขาแต่ก็รู้ดีว่าการขออโหสิกรรมเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เขาเริ่มค้นหาวิธีการทำบุญและการชดเชยในสิ่งที่เขาเคยทำผิด เพื่อหวังว่าการกระทำดีจะช่วยให้วิญญาณที่เขาทำร้ายได้รับการปลดปล่อย และเขาเองจะได้รับความสงบสุขก่อนที่จะสายเกินไป แต่คำสาปที่เขาได้ก่อไว้ยังคงหลอกหลอนเขาอย่างต่อเนื่องทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความทรมาน จากการทำกรรมไว้ในอดีตของเขาแม้เขาจะพยายามอย่างดีที่สุด ในการชดเชยและทำดีแต่บางครั้งความชั่วร้ายที่เคยก่อไว้นั้น ก็ยากที่จะลบล้าง เจ้าขุนเฉินหลงได้รับเสียนอันอันสำคัญว่าการทำความชั่วร้ายต่อผู้อื่น ไม่สามารถหนีจากผลกรรมที่ตามมาได้แม้ ในความพยายามที่จะทำดีและขออโหสิกรรมผลกรรมที่เขาได้ก่อไว้นั้น ก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ และในที่สุดเรื่องราวของเจ้าขุนเฉินหลงกลายเป็นตำนานเตือนใจว่าความชั่วร้ายที่เราทำไว้ ในอดีตย่อมมีผลตอบแทนที่ตามมา และการทำดีเพียงอย่างเดียว ไม่อาจลบล้างความชั่วร้ายที่เคยก่อไว้ได้เสมอไป การกระทำชั่วร้ายที่เจ้าขุนเฉินหลงก่อไว้ในอดีตนั้นไม่เพียงแต่หลอกหลอนเขาแต่ยังทำให้เขาต้องเผชิญกับความจริงที่แสนเจ็บปวด ในทุกวันเขาพยายามทำบุญและสร้างความดีเพื่อชดเชยความผิดแต่ความทรมานจากคำสาปยังคงตามเขาอยู่ คืนหนึ่งขณะที่เฉินหลงทำพิธีบูชาที่วัดเก่าแก่ในป่าเขาได้พบกับพระสงฆ์ลึกลับที่มีอายุมากพระสงฆ์มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้และความเห็นใจ พระสงฆ์พูดขึ้นว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อลงโทษตนเองแต่ความพยายามเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เจ้าต้องทำการบำเพ็ญบุญอย่างแท้จริงและช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนเพื่อลบล้างกรรมที่เจ้าทำไว้ เฉินหลงรู้สึกถึงความจริงในคำพูดของพระสงฆ์และเขาตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของพระสงฆ์เขาเริ่มออกเดินทางไปยังหมู่บ้านและชุมชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติและสงครามเขาช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนด้วยการให้ความช่วยเหลือทางการเงินและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในขณะที่เขาทำความดีและช่วยเหลือผู้คนเขาก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในใจของเขาความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวเริ่มลดลงและเขารู้สึกถึงความสงบสุขที่เข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตามคำสาปที่เขาได้รับยังไม่หมดสิ้นเขายังคงต้องเผชิญกับวิญญาณที่หลอกหลอนเขาในคืนที่มืดมิดวิญญาณเหล่านั้นยังคงตระหนักถึงการกระทำชั่วร้ายที่เขาเคยก่อไว้ คืนหนึ่งขณะที่เฉินหลงพักผ่อนในบ้านหลังหนึ่งที่เขาช่วยสร้างขึ้นเขาฝันเห็นวิญญาณของหญิงสาวที่เคยถูกเขาทรมานในอดีตเธอปรากฏขึ้นในฝันและพูดด้วยความเศร้าว่าเจ้าทำดีขึ้นแล้วแต่ยังมีอีกหลายชีวิตที่ต้องการความช่วยเหลือเจ้าต้องทำงานให้เสร็จสิ้น เมื่อเขาตื่นขึ้นเขารู้ว่าการทำดีเพียงแค่ช่วยเหลือบางคนไม่เพียงพอเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการช่วยเหลือผู้คนในทุกวิถีทางที่เขาทำได้เขาเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและทำให้โลกเป็นสถานที่ที่ดีขึ้น เวลาได้ผ่านไปหลายปีหลังจากที่เฉินหลงเริ่มทำความดีวิญญาณที่เคยหลอกหลอนเขาก็เริ่มหายไปและเขารู้สึกถึงความสงบสุขที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนคำสาปที่เคยตามหลอกหลอนเขาค่อยๆจางหายไปและเขาเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางของเส้นทางที่เขาเดิน ในที่สุดเฉินหลงได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของตนเองและความหมายของการทำความดีอย่างแท้จริงเขาเข้าใจว่าแม้จะมีความผิดในอดีตแต่การพยายามแก้ไขและทำความดีในปัจจุบันสามารถทำให้เขาหลีกหนีจากคำสาปและหาความสงบสุขได้ เรื่องราวของเฉินหลงกลายเป็นตำนานที่สอนให้คนรุ่นหลังรู้ว่าความชั่วร้ายที่เราทำไว้จะตามมาหลอกหลอนเราแต่การทำความดีอย่างแท้จริงและการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจจะช่วยบรรเทาผลกรรมและนำพาความสงบสุขมาสู่ชีวิตของเรา หลังจากที่เจ้าขุนเฉินหลงได้ใช้ชีวิตอย่างทุ่มเทในการช่วยเหลือผู้อื่นและทำความดีความสงบสุขเริ่มเข้ามาแทนที่ความทรมานจากคำสาปที่เขาเคยประสบแต่เรื่องราวของเขายังไม่สิ้นสุดลงเพียงแค่นั้น คืนหนึ่งขณะที่เฉินหลงกำลังนอนหลับในบ้านเล็กๆของเขาในหมู่บ้านที่เขาช่วยสร้างเขาได้รับการเยี่ยมเยียนจากวิญญาณของพระสงฆ์ลึกลับที่เคยให้คำแนะนำแก่เขาพระสงฆ์มองเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจและความรู้ พระสงฆ์กล่าวว่าเจ้าได้ทำความดีและชดเชยกรรมที่เจ้าก่อไว้บางส่วนแล้วแต่ยังมีอีกหลายวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือเจ้าต้องทำการบำเพ็ญบุญเพิ่มเติมเพื่อปลดปล่อยพวกเขา เฉินหลงรู้สึกถึงความหนักหน่วงในคำพูดของพระสงฆ์และเขาตระหนักว่าแม้เขาจะได้ทำดีมากมายแต่ยังมีอีกหลายชีวิตที่ต้องการการช่วยเหลือเขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ที่ลึกลับและห่างไกลซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับความชั่วร้ายที่ยังไม่เคยถูกก่อแก้ไข เขาเริ่มเดินทางไปยังภูเขาสูงและป่าอันลึกลับซึ่งเป็นที่อาศัยของวิญญาณที่ทรมานและถูกทำร้ายในระหว่างการเดินทางเขาได้พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่ถูกทำร้ายและคำสาปที่ยังคงครอบงำพื้นที่นั้น เฉินหลงได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกคำสาปของผีร้ายวิญญาณของผู้คนที่ถูกสังหารโดยการกระทำชั่วร้ายในอดีต ยังคงหลอกหลอนและทำให้ชีวิตของคนในหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเขาตัดสินใจที่จะไปที่หมู่บ้านนั้นเพื่อช่วยเหลือ เมื่อถึงหมู่บ้านเฉินหลงพบกับผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือและเห็นได้ชัดถึงความหวาดกลัวและความเศร้าที่พวกเขาต้องเผชิญเขาเริ่มทำพิธีและการบำเพ็ญบุญเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกคำสาป ในขณะที่เขากำลังทำพิธีอยู่เขาได้พบกับวิญญาณของหญิงสาวที่เคยถูกฆ่าอย่างโหดร้าย ในอดีตวิญญาณนั้นได้ยอมรับการช่วยเหลือของเขาและกล่าวว่าขอบใจเจ้าที่มาช่วยข้าการกระทำดีของเจ้าจะช่วยปลดปล่อยพวกเราทั้งหมด เมื่อพิธีเสร็จสิ้นวิญญาณของหญิงสาวและวิญญาณอื่นๆที่ถูกทำร้ายเริ่มหายไปในแสงสว่างและความสงบทุกคนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความสงบ และความสุขที่กลับคืนมา เฉินหลงรู้สึกถึงความสำเร็จและความสงบในใจของเขาเขาได้เรียนรู้ว่าการทำความดีไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความผิดของตนเองแต่ยังสามารถนำความสงบสุขมาสู่ผู้อื่นที่เดือดร้อน หลังจากนั้นเขากลับมาที่บ้านของเขาและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการช่วยเหลือผู้คนและทำความดีเขาเป็นที่รักและเคารพในหมู่บ้านและเรื่องราวของเขาถูกเล่าขานเป็นบทเรียนสำคัญให้กับคนรุ่นหลัง ตำนานของเจ้าขุนเฉินหลงกลายปลายเป็นข้อคิดเตือนใจว่าผลกรรมจากการกระทำชั่วร้ายสามารถตามหลอกหลอนเราได้แต่การทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจจะสามารถบรรเทาผลกรรมและนำพาความสงบสุขมาสู่ชีวิตของเราได้ ในที่สุดเฉินหลงได้กลายเป็นตำนานที่ย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่าความชั่วร้ายที่เราทำไว้สามารถสร้างความเจ็บปวด ให้กับเราแต่ความดีที่เราทำสามารถช่วยเยียวยาและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้เสมอ ชีวิตของเจ้าขุนเฉินหลงเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติและเขาได้รับการยอมรับจากชุมชนรอบข้างในฐานะบุคคลที่เปลี่ยนแปลงตัวเองและทำดีเพื่อผู้อื่นแต่ภายในใจของเขายังคงมีความรู้สึกที่ไม่สามารถลบล้างได้จากความผิดในอดีต วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในสวนของบ้านที่เขาสร้างขึ้น เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเขาได้รับจดหมายเก่าที่มาพร้อมกับกล่องไม้เก่าๆจดหมายเขียนด้วยลายมือโบราณและมีเนื้อหาที่ชวนให้สงสัย จดหมายกล่าวว่าเจ้าขุนเฉินหลงข้าคือวิญญาณที่เคยถูกเจ้าทำร้ายในอดีตข้าเข้าใจว่าความผิดที่เจ้าทำไม่สามารถลบล้างได้เพียงการทำความดีแต่ข้าต้าองค์การให้เจ้ารู้ว่าเพื่อที่จะบรรลุความสงบอย่างแท้จริงเจ้าต้องเผชิญกับความจริงที่ลึกที่สุดของความผิดที่เจ้าก่อไว้และปิดท้ายการเดินทางของเจ้าด้วยความเข้าใจที่แท้จริง เฉินหลงรู้สึกถึงความหนักหน่วงจากคำพูดในจดหมาย และเขาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิญญาณที่เขาเคยทำร้าย และความผิดที่เขาต้องเผชิญเขาเริ่มค้นคว้าและสำรวจเรื่องราวที่เขาได้ทำร้ายไปในอดีต โดยค้นหาเอกสารโบราณและพบข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของหญิงสาวที่เขาเคยฆ่า ข้อมูลที่เขาค้นพบเผยให้เห็นว่าครอบครัวของหญิงสาวนั้น ถูกทำลายโดยการกระทำของเขาและชีวิตของพวกเขาถูกพรากไปอย่างโหดร้ายเฉินหลงรู้สึกถึงความเศร้าและความผิดที่ยิ่งใหญ่ เขารู้ว่าการขอโทษเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถทำให้ความผิดของเขาหายไปได้ เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์ชั่วร้าย และจัดพิธีบูชาเพื่ออุทิศให้กับวิญญาณของครอบครัวนั้น เขาทำการอธิษฐานและสวดมนต์เพื่อขออโหสิกรรม และความสงบให้กับวิญญาณที่เขาเคยทำร้าย ขณะที่พิธีดำเนินไปเขาได้ยินเสียงของวิญญาณหลายๆเสียงที่กล่าวขอบคุณและแสดงความสงบ หลังจากพิธีเสร็จสิ้นเขารู้สึกถึงความโล่งใจและความสงบในใจของเขาและรู้ว่าความเข้าใจและการเผชิญหน้ากับความจริงเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยตนเองจากผลกรรม เมื่อเฉินหลงกลับมาที่บ้านเขารู้สึกถึงความสันติและความสมบูรณ์ในชีวิตของเขาการเดินทางของเขาสอนให้เขาเข้าใจว่าการทำความดีและการขอโทษต้องมาพร้อมกับความเข้าใจที่แท้จริงและการเผชิญหน้ากับความผิดในอดีต ในที่สุดเฉินหลงได้กลายเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและการเรียนรู้จากความผิดของตนเองเรื่องราวของเขาถูกเล่าขานเป็นตำนานที่เตือนใจให้กับคนรุ่นหลังถึงความสำคัญของการทำความดีอย่างแท้จริงการขอโทษที่มีความจริงใจและการเผชิญหน้ากับความผิดที่เราก่อไว้เพื่อหาความสงบในชีวิต เจ้าขุนเฉินหลงได้เรียนรู้ว่าการชดเชยกรรมไม่ใช่เพียงแค่การทำความดีแต่ยังต้องการความเข้าใจในความผิดที่เราก่อไว้และการปิดท้ายชีวิตด้วยความรับผิดชอบและความสงบในใจ หลังจากพิธีบูชาและการทำดีอย่างแท้จริงที่เจ้าขุนเฉินหลงได้ทำเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบ และความรู้สึกพอใจที่เข้ามาในชีวิตของเขาอย่างแท้จริงแต่ชีวิตของเขายังไม่หมดสิ้นลงในความสงบนี้ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องหนังสือของเขาและพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับความผิดที่เขาเคยก่อไว้เขาได้รับการเยี่ยมเยียนจากวิญญาณของพระสงฆ์ลึกลับที่เคยให้คำแนะนำแก่เขาพระสงฆ์มองเขาด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นและเข้าใจ พระสงฆ์กล่าวว่าเจ้าได้ทำความดีและชดเชยกรรมของเจ้ามาไม่น้อยแต่ชีวิตของเจ้าควรมีความหมายมากกว่านั้นเจ้าควรใช้ประสบการณ์ของเจ้าช่วยเหลือคนอื่นที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและความเข้าใจเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในโลก เฉินหลงรู้สึกถึงความหมายในคำพูดของพระสงฆ์และเขาตัดสินใจที่จะใช้ประสบการณ์ของเขาในการสอนและช่วยเหลือผู้อื่นเขาเริ่มตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อสอนความรู้เกี่ยวกับความดีความเข้าใจและการจัดการกับผลกรรมในชีวิต สถาบันที่เขาตั้งขึ้นมีเป้าหมายที่จะสอนผู้คนให้เข้าใจถึงความสำคัญของการทำความดีและการเผชิญหน้ากับความผิดในอดีต โดยมีหลักสูตรที่เน้นการศึกษาทางจิตใจและจิตวิญญาณนอกจากนี้เขายังจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่นในชุมชน ความสำเร็จของสถาบันนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้เรียนแต่ยังทำให้ชุมชนรอบข้างรู้สึกถึงความสงบ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าของการทำความดีและการปรับปรุงชีวิตของตนเองให้ดีขึ้น เจ้าขุนเฉินหลงกลายเป็นที่เขาและรักในฐานะผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจเรื่องราวของเขาและสถาบันที่เขาสร้างขึ้นกลายเป็นต้นแบบของการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ที่สำคัญสำหรับคนรุ่นหลัง ในที่สุดเจ้าขุนเฉินหลงได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริงและรู้สึกว่าชีวิตของเขามีความหมายมากกว่าการค้นหาการบรรเทาความผิดในอดีต เขาได้เรียนรู้ว่าการทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ตำนานของเจ้าขุนเฉินหลงจบลงด้วยการเป็นคำสอนที่ย้ำเตือนถึงความสำคัญของการทำความดีการเผชิญหน้ากับความผิดและการใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเรื่องราวของเขาถูกเล่าขานเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าแม้จะมีความผิดในอดีตการทำดีและการเรียนรู้จากความผิดสามารถทำให้ชีวิตมีความหมายและสร้างความสงบสุขที่แท้จริงได้